สวัสดีค่ะครูจีน่ามาอีกแล้วจ้า มนุษย์เราทุกคนอ่ะ มันมีพลังอันมหัศจรรย์อยู่ข้างใน เราทุกคนมีพลังที่เหลือเชื่อ มีพลังที่ไร้ขีดจำกัด มีพลังที่ คุณไม่เคยคาดคิดว่ามนุษย์เราจะมี แต่จริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนมีพลังขุมพลังอันมหาศาลที่อยู่ข้างใน ถ้าใครรู้วิธีที่จะใช้เจ้าพลังมหาศาลที่มันนอนหลับไหลอยู่ในตัว คนคนนั้นจะทะลุขีดจำกัดของตัวเอง แล้วมันจะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เหลือเชื่อ เรามี สมองอันล้ำค่า เปรียบดังสมองทองคำที่ผลิตทุกอย่างให้คุณได้ตามที่คุณต้องการ เรามีพละกำลัง เรามีขุมพลัง เรามีมหาปัญญาที่มนุษย์เราไม่เคยใช้ รู้ไหมว่าเราใช้สมองของเราเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สมองของเรามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยิ่ง เราได้ของขวัญอันล้ำค่า จาก จักรวาลนี้ มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ได้ของขวัญอันหาค่าไม่ได้ ได้ขุมสมบัติอันประเมินมูลค่าไม่ได้ติดตัวกันมาทุกคน แต่คนมากมาย มองไม่เห็นคุณค่านั้น คนมากมาย มองไม่เห็นขุมสมบัติที่ติดตัวเรามา วันนี้คุณต้องหยุด หยุดไปวิ่งหา สมบัติที่มันอยู่ข้างนอก หยุดไปวิ่งหาความสมบูรณ์พูนสุขที่มันอยู่ข้างนอก หยุดวิ่งหาความสุขความสมหวังที่มันอยู่ข้างนอก ทุกอย่างที่คุณต้องการมันอยู่ภายในตัวคุณ ทุกอย่างที่คุณปรารถนา จักรวาลนี้ให้คุณแล้ว หนึ่งเคล็ดลับที่คุณจะสามารถใช้มหาปัญญาของคุณ ใช้มหาพลังของคุณ ที่มันเป็นของคุณอยู่แล้ว มันฝังอยู่ข้างใน วิธีที่จะปลุกมันขึ้นมา วิธีที่จะใช้งานมัน คือ พยายามเป็นคนที่ตั้งคำถามให้เยอะๆ ทุกคำถามทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต บางคนคิด จนหัวจะระเบิดก็ยังหาคำตอบ กับปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตไม่ได้ จริงๆทุกปัญหาทุกอย่างมันมีคำตอบอยู่ข้างในของมันแล้ว ขอให้คุณถามเจ้ามหาปัญญาของคุณ คุณมีมหาปัญญา คุณมีดิกชันนารี คุณมีคอมพิวเตอร์ที่เป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวของคุณ ทุกคำตอบมันบรรจุอยู่ในนั้น เพียงแต่คุณใช้คำถามให้ถูกต้องส่งคำถามลงไป แล้วคุณจะได้คำตอบกับทุกอย่างที่คุณถามในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่คุณจะสามารถใช้เจ้ายักษ์ที่มันอยู่ในตัวคุณ สามารถเปิดกล่องมหาสมบัติ สามารถเปิดกล่องมหาปัญญาของคุณได้ นั่นคือจงถามคำถาม เมื่อเจอปัญหาอย่าเอาแต่นั่งคุ้นคิด อย่าเอาแต่นั่งกุ้ม นั่งจมอยู่กับมัน จงใช้ปัญญาของคุณ ตอบคำถาม จงถามเจ้ามหาปัญญาของคุณ จงถามเจ้ายักษ์ที่อยู่ในตัวคุณ เมื่อคุณถาม คุณรับรองว่าทุกคำถามของคุณมันจะได้คำตอบ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ณ วันนี้ ณ วินาทีนี้ ณ อดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณมันจะเกิดขึ้นตอนไหน มันมีคำตอบอยู่ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่แล้ว เพียงแต่คุณมองไม่เห็นคำตอบของคุณ เพราะคุณไม่เคยถามมัน เมื่อเกิดปัญหาคุณก็จะคุ้นคิดหาคำตอบจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น จากสิ่งที่มันอยู่ข้างนอก จริงๆทุกปัญหาทุกอย่างผลลัพธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณวันนี้ มันไม่ได้มาจากคนอื่น มันไม่ได้มาจากข้างนอก มันมาจากตัวคุณ มันมาจากจิตใจของคุณ มันมาจากการกระทำของคุณ มันมาจากความคิดของคุณ มันมาจากความรู้สึกของคุณ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากคุณ มันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณอยากรู้อะไร จงถามคำถาม จงตั้งคำถาม จงถามแล้วคุณจะได้คำตอบ ฝึกใช้คำถามเท่ากับฝึกใช้เจ้ามหาปัญญา เจ้ามหาขุมพลังที่อยู่ข้างใน เจ้ามหาสมบัติที่อยู่ข้างใน ทำไมมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากที่คนมากมายบนโลกใบนี้มองข้ามขุมสมบัติที่ตัวเองครอบครองมาตั้งแต่เกิด มันคือสมองของเรา มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวเรา เราเท่านั้นที่จะบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองได้ ไม่มีใครสามารถทำให้ชีวิตคุณสุขสบายได้ ไม่มีใครสามารถทำให้ชีวิตคุณทุกข์ระทมได้ ไม่มีใครทำให้ชีวิตคุณเจ็บปวดได้ ถ้าคุณไม่พร้อมรับมัน ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะได้มัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนแต่เกิดขึ้นจากตัวเรา เพราะฉะนั้น วิธีแก้มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเรา มันเป็นกฎของโลกนี้ มันเป็นกฎของจักรวาลนี้ อย่ามองข้ามสิ่งที่มันเป็นสมบัติมหาศาล อย่ามองข้ามสิ่งที่มีคุณค่ามากมายที่มันเป็นของคุณอยู่แล้ว ใช้มันซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป วันนี้ใครที่ได้เข้ามาดูถือว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้เปิดขุมสมบัติของตัวเอง ถ้าคุณรู้ความลับวิธีการใช้สมบัติของคุณ คุณจะมั่งมี คุณจะพรั่งพร้อม คุณจะเพียบพร้อม คุณจะได้ทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา ขอให้คุณรู้วิธีที่จะไขเข้าไปเอามัน ของของคุณอยู่ที่ตัวคุณอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำก็คือรู้วิธีที่จะเปิดประตูไปเอาสิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้นไม่ได้อยู่ข้างนอก สิ่งสิ่งนั้นไม่ได้อยู่กับคนอื่น สิ่งสิ่งนั้นมันอยู่ในตัวคุณ สิ่งนั้นมันเป็นของคุณ จงรู้วิธีที่จะเอามัน จงรู้วิธีที่จะใช้ แล้วคุณจะรู้ว่านี่แหละคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกที่มนุษย์ทุกคนสามารถครอบครองได้ จงตั้งคำถามให้กับชีวิตคุณ แล้วคุณจะได้ทุกคำตอบให้กับชีวิตคุณเช่นเดียวกัน วันนี้บ๊ายบายจ้า